ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 1718 ชีหังและเจิ้นหยวน โลกเช่นโลกคุนหลุนที่อยู่รอดมานับพันปีสามารถสร้างพลังที่สามารถยับยั้งพระเจ้าได้ มันสามารถกดทับเทพเจ้าจนเขาขยับตัวไม่ได้ โลกฟ้าดินนั้นอ่อนแอกว่าโลกคุนหลุนมาก แต่ก็มากพอเกินที่จะยับยั้งวิญญาณของราชาเซียนขั้นที่ 9 ภายใต้โลกฟ้าดิน วิญญาณของเฒ่าอำพันกำลังจะแหลกสลายไปชิ้นเล็กชิ้นน้อย เจ้าเป็นใคร ทำไมเจ้าถึงมีโลกอยู่ภายในตัวเจ้า เสียงของเฒ่าอำพันดังออกมาจากใต้โลกฟ้าดิน เขาดูไม่พอใจมาก ดวงวิญญาณดวงหนึ่งของจางลั่วเฉินปรากฏขึ้นในทะเลปาน เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้าเป็นใคร และเจ้ามาเพื่อขโมยร่างกายของข้า ข้าไม่รู้ว่าเจ้าโง่หรือมั่นใจในความสามารถของตัวเองมากเกินไป เฒ่าอำพันโกรธมาก ก่อนหน้านี้ไม่มีใครกล้าพูดกับเขาแบบนี้ หากเขาอยู่ในจุดสูงสุด ราชาเซียนขั้นที่ 4ก็คงเป็นเพียงบุคคลเล็กๆ ที่เขาจะไม่เหลียวแลด้วยซ้ำ จางลั่วเฉินปล่อยเพลิงที่ชำระล้างไปที่เฒ่าอำพัน เขาเลิกสนใจเสียงของเฒ่าอำพันและเตรียมพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหนีจากที่นี่ พื้นดินที่อยู่ตรงหน้าเขาที่ถูกทำลายโดยยันเซียนดวงดาวแห่งการทำลายล้าง มันเหมือนกับวันสิ้นโลก อย่างไรก็ตามกลุ่มของสร้างจีหยานได้นำสมบัติล้ำค่ามาที่นี่เพื่อปิดผนึกดินแดนอย่างชัดเจน ยันเซียงดวงดาวแห่งการทำลายล้างทำลายไปเพียงแค่ไม่กี่สิบลี้เท่านั้น ดินแดนที่อยู่ห่างไกลออกไปไม่ได้รับอันตราย สตรีพันดาราเต็มไปด้วยสมบัติจริงๆ การใช้แบบสุ่มๆอาจทำลายล้างได้ ถ้าข้าใช้มันอย่างมีเหตุผลกว่านี้ ข้าอาจจะทำร้ายกงจือหยานและคนอื่นๆ หรือแม้กระทั่งฆ่าพวกเขาได้ จางลั่วเฉินรู้สึกเสียใจ ลำแสงลึกลับระเบิดออกมาจากทุกทิศทาง ทางที่ตะวันออก หญิงงามที่เปล่งไอพลังหยินยืนอยู่บนขอบฟ้าพร้อมกับลูกปัดสีแดงในมือของนาง แสงของลูกปัดเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้น มันเป็นสีแดงและปล่อยคลื่นพลังสมาธิที่แข็งแกร่งออกมา ทางตอนใต้สร้างเจหยานถือคุณความดี5สีที่มีขนาดเท่าภูเขา เขาเดินเหมือนกับพระเจ้าในโลกมนุษย์ ทางทิศตะวันตก ซุนหยา ผู้นำของพระราชวังเทพสงครามโลหิต ถือกระบี่หนัก ปราณกระบี่บินไปรอบตัวของเขาในอากาศ ทางตอนเหนือ ชายรูปงามที่มีปีกสีขาว4ปีก ยืนอยู่อย่างเงียบๆ พร้อมกับทูตแห่งความตายที่1และ2 พลังปราณสังหารที่แผ่ออกมาจากเขาก่อตัวเป็นเมฆสีแดงเลือด พลังที่มาจากทั้ง4ทิศเริ่มแข็งแกร่งขึ้น แต่ละคนสามารถพลิกโลกได้ และจางลั่วเฉินไม่สามารถต่อสู้กับพวกเขาได้ในตอนนี้ นอกจากนี้ ท้องฟ้าและผืนดินยังถูกผนึกไว้ด้วยพลังมิติที่แข็งแกร่ง เห็นได้ชัดว่ากงเจอหยันกำลังทำงานอยู่ในเงามืด จางลั่วเฉินไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวเลย เขาพูดอย่างใจเย็น ซ่างจือหยาน ในที่สุดคราวนี้เจ้าก็ตัดสินใจลงมือตัวเองทำไมเจ้าถึงเชิญบุคคลที่แข็งแกร่งมากมายมาที่นี่ล่ะ เจ้าไม่มั่นใจในตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอ เจ้าไม่คิดว่าจะเอาชนะข้าด้วยตัวเองบ้างล่ะ ซ่างจือหยานหัวเราะเบาๆ พูดตามตรงเจ้าเป็นคนเดียวที่ข้าประทับใจมาก เจ้าสามารถอยู่รอดมาได้จนถึงตอนนี้ด้วยกำลังของเจ้าเอง โดยไม่มีการสนับสนุนใดๆ ถ้าข้าอยู่ในจุดของเจ้าข้าคงตายไปนานแล้ว ซ่างจือหยานมีภูมิหลังที่ยิ่งใหญ่ในโลกสวรรค์และเป็นผู้นำของพระราชวังเทพแห่งคุณความดี มีผู้ฝึกฝนมากมายที่ต้องการเป็นเพื่อนกับเขา เขามีความสัมพันธ์และพลังมากกว่ามหาเซียนจากโลกที่อ่อนแอกว่า แต่มีเพียงไม่กี่คนที่กล้าจะเป็นเพื่อนกับจางลั่วเฉินและช่วยเหลือเขา ด้วยความสามารถของข้ามีโอกาส 90% ที่ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยตัวเอง แต่คราวนี้ข้าอยากให้แน่ใจ 100% ข้าเลยชวนเพื่อนมาที่นี่ ซ่างจือหยานกล่าว ไม่มีอะไรแน่นอน 100% หรอกในโลกนี้ จางลั่วเฉินคิดเกี่ยวกับวิธีการหลบหนีในขณะที่พูดคุยกับซ่างจือหยาน นางฟ้าไร้เงาส่งข้อความถึงซ่างจือหยาน ข้าสูญเสียการเชื่อมต่อกับเท่าอำพันธ์เขาอาจถูกระงับโดยจางลั่วเฉิน เป็นไปได้ยังไง การแสดงออกของซ่างจือหยานกลายเป็นเรื่องจริงจัง จางลั่วเฉินจะมีไพ่เด็ดมากกว่านี้ได้ไหม ไพ่ชนิดใดที่สามารถยับยั้งวิญญาณเซียนของเท่าอำพันธ์ได้ นี่เป็นไปไม่ได้ นางฟ้าไร้ดอกไม้กล่าว ระวังนะจางลั่วเฉินมีปัญหามากกว่าที่เราคิด จริงๆแล้วพวกเขาไม่รู้ว่าตอนนี้จางลั่วเฉินรู้สึกสิ้นหวัง เขาคิดด้วยซ้ำว่าเขาอาจจะตายที่นี่ในวันนี้ อย่างไรก็ตามความตั้งใจในการต่อสู้ของเขาไม่ได้หายไป แม้ว่าเขาจะตายเขาก็จะเอาพวกมันไปด้วย นางฟ้าไร้เงาชี้ไปที่ลูกปัดสีแดง หมอกที่น่ากลัวไหลออกมา ทำให้ทิศตะวันออกของจางลั่วเฉินมืดสนิท มันเหมือนกับหมอกที่พาดไปด้วยวิญญาณนับร้อยล่องลอยอยู่ในหมอก มีทั้งมนุษย์ มังกร นก ช้าง จิตวิญญาณแต่ละตัวนั้นทรงพลังและดุร้ายอย่างยิ่ง จางลั่วเฉินหยิบไม้เท้ากระดูกจักรพรรดิยี่ออกมา เท่ากระดูกจักรพรรดิฝอที่อยู่บนยอดไม้เท้าส่องแสงสีทองชำระปาวิญญาณที่เข้ามาให้บริสุทธิ์ แต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่สงบก็คือ วิญญาณนับร้อยไม่ได้เกรงกลัวเท่ากระดูกเลยแม้แต่น้อย เห็นได้ชัดว่าพวกเขาทั้งหมดนั้นมีพลังมากตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นนางฟ้าไร้เงาผู้นำของโลกวิญญาณ เขาไม่สามารถทำอะไรนางได้แม้ว่านางจะอยู่คนเดียวก็ตาม จางลั่วเฉินก็หมดคิ้วแน่น เขาเตรียมที่จะเผาเลือดของเขาเพื่อต่อสู้กับความตาย ทันใดนั้นมีแสงพุทธะที่สว่างกว่ามาจากทางด้านทิศตะวันออก เสียงสวดมนต์ภาษาสันสกฤตดังขึ้น เสียงไร้ขอบเขตราวกับว่านักบวชนับพันกำลังสวดมนต์ นางฟ้าไร้เงา ซ่างเจหยาน ซุนหยา และเหลียนเฉิงไปหลี่ ดวงตาของพวกเขาแข็งกระด้าง พวกเขามองไปที่ทางทิศตะวันออกพร้อมกัน นางมาที่นี่ในที่สุดชาวพุทธก็เข้ามามีส่วนร่วม คิ้วของนางฟ้าไร้เงาขมวดขึ้นเล็กน้อย ตลอดมานางฟ้าไร้เงามีคู่แข่งเพียงคนเดียว นางได้พบกับคู่แข่งรายนี้เมื่อ1 ปีก่อนระหว่างทางไปยังดินแดนสวรรค์ในความจริง นางถูกควบคุมตัวและไม่สามารถเลียบเข้าไปได้ จึงทำให้จางลั่วเฉินไปถึงระดับที่ยากลำบากเช่นนี้ได้ ต่อมานางได้สร้างจือหยานได้วิเคราะห์เรื่องนี้ พวกเขาคิดว่าอีกฝ่ายจงใจหยุดนาง เพื่อให้จางลั่วเฉินมีเวลาฝึกฝน ท้ายที่สุดแล้ว นักบวชสวีหมีเซิ่งเซิงช่วยเหลือสายพุทธมาก่อน และทั้งสองก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง สาวสวยในชุดชาวพุทธถือขวดหยกเดินออกมาจากขอบฟ้า ลอยมาเหนือแสงพุทธะเป็นชั้นๆ นางดูเหมือนอายุประมาณ 17 หรือ 18 ปี และมีจุดสีแดงบนหน้าผาก นางสวยพอกับนางฟ้าไร้เงา แต่นางก็ให้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ เป็นนางจริงๆด้วย นางฟ้าชีหัง นางฟ้าไร้เงากล่าว นางฟ้าชีหังยังเป็นส่วนหนึ่งของคัมภีร์ความงามเก้านางฟ้า วิชาสายพุทธของนางช่างเหลือเชื่อ และสามารถกดดันนางฟ้าไร้เงาได้เสมอ นางเป็นศัตรูอันดับต้นๆของนางฟ้าไร้เงา นางฟ้าชีหังหยิบกิ่งหลิวขึ้นมาจากขวดและโบกมันไปในอากาศ ละอองน้ำสีทองลอยออกมา พวกเขากลายเป็นเงาของชาวพุทธหลายร้อยคน พวกเขาหลั่งไหลเข้าไปในหมอกวิญญาณและชำระล้างวิญญาณชั่วร้ายทั้งหมดหลายร้อยดวง ดวงตาของนางฟ้าไร้เงาเริ่มเย็นชา พลังปราณเย็นที่ทำให้พื้นใต้ฝ่าเท้าของนางกลายเป็นน้ำแข็ง อามิตาพุทธ ดวงตาของนางฟ้าชีหัง นั้นลึกราวกับแอ่งน้ำ เสียงของนางน่ารักและทำให้ความรู้สึกสงบ เจ้ากำลังฆ่าในดินแดนสวรรค์ในความจริง ไม่กลัวถูกลงโทษเหรอ การแสดงออกของซ่างจีหยานนั้นร้ายแรง การปรากฏตัวของนางฟ้าชีหังทำให้เขาประหลาดใจ เนื่องจากนางฟ้าชีหังสามารถค้นพบสถานที่นี้และบุกเข้ามาได้ และนางก็สามารถแจ้งให้กับสาวกผู้นับถือพระเจ้าของพระราชวังเทพเป็นความจริงทราบได้ ถ้าพวกเขามาจริงๆ ผลที่ตามมาก็คงคิดไม่ถึง อย่างไรก็ตามซ่างจีหยานไม่ต้องการพลาดโอกาสที่ดีที่สุดในการฆ่าจางลั่วเฉิน ดังนั้นเขาจึงรู้สึกขัดแย้งกัน ทันใดนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นในอากาศ อธิปไตยไร้ขีดจำกัด ลำแสงสีขาวฉีกท้องฟ้าสีแดงออกจากกัน จากนั้นชายหนุ่มในชุดเต๋าก็ลงมาจากท้องฟ้า รอยประทับปลากัวขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นใต้ฝ่าเท้าของเขาโดยอัตโนมัติ โครงสร้างของพื้นดินดูเหมือนจะเปลี่ยนไป หลังจากที่เขามาถึง เจิ้นหยวน ดวงตาของซ่างจือหยานหลี่ลง เจิ้นหยวนถือไม้ตีไข่ยิ้ม พี่จือหยาน เจ้าข้ามเส้นแล้วนะ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเขตแดนสวรรค์ในความจริงจะไม่เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้นะ จารุเฉินมีสีหน้าสับสน เขาเฝ้าดูเจิ้นหยวนและนางฟ้าชีหังอย่างเงียบๆเหตุใดผู้ทรงอำนาจทั้งสองนี้จึงมาจากสายพุทธและสายเต๋า พวกเขามาที่นี่เพื่อช่วยข้างั้นเหรอ แต่ดูเหมือนว่าข้าจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสายพุทธและสายเต๋าเลยนะ ข้าไม่รู้จักพวกเขาด้วยซ้ำ จางลั่วเฉินไม่ได้แสดงท่าทีกระวนกระวายใจ เขายังคงเฝ้าดูอยู่ กองกำลังของโลกสวรรค์ดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากกว่าที่เขาคิด เมื่อเจิ้นหยวนมาถึงซางเจอหยานก็ตระหนักว่าวันนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นเขาจึงส่งข้อความไปยังนางฟ้าไร้เงาซุนหยาและเหลียนเฉิงไปหลี่ และกงจือหยานให้ล่าถอยทันที แต่ในขณะที่พวกเขาเตรียมไปจากไปลำแสงอันทรงพลังของเซียนอีกดวงหนึ่งก็แยกท้องฟ้าสีแดงออกจากกัน เฟิงซีปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้า เจ้าฝ่าฝืนกฎของดินแดนสวรรค์แห่งความจริง และเจ้าต้องการที่จะจากไปแบบนี้เหรอ พวกเจ้าทุกคนต้องมาที่พระราชวังเทพแห่งความจริงกับข้า แล้วรอการพิจารณาคดีของเจ้า นางพูดด้วยเสียงที่ดังก้อง เหลียนเฉิงไปหลี่เยาะเย้ยอย่างเย็นชา มีคนมากมายที่ไม่กลัวตาย เจ้าคิดว่าการที่เป็นสาวกของพระเจ้าทำให้เจ้ามีอำนาจสูงสุดจริงๆเหรอ แม้แต่พระเจ้าก็ยังต้องตาย หากพวกเขาลุกรานองค์กรสังหารสวรรค์ ทุกคนรออะไรอยู่ล่ะ มาโจมตีด้วยกัน และข้ามาหาทางออก เขาชักกระบี่ของเขาออกมา วิถีกระบี่ส่วนกลางเปลี่ยนเป็นลำแสงและยิงขึ้นสู่ท้องฟ้า ไอพลังผูกมัดเซียนระเบิดออกมา โดยไอพลังที่ไร้พ่าย เขาพุ่งเข้าไปใส่เฟิงซี เตรียมที่จะสังหารสาวกของพระเจ้า แล้วจึงหลบหนีจางลั่วเฉินถอนหายใจ ทรงพลังมาก ไม่น่าแปลกใจที่เขาเป็นหัวหน้าของทูตแห่งความตายที่1และ2เมื่อพิจารณาถึงความแข็งแกร่งของราชาสวรรค์นักฆ่า อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะพบคู่ต่อสู้ที่อยู่ต่ำกว่ามหาเซียน จางลั่วเฉินเริ่มกังวลเกี่ยวกับเฟิงซี เขาช่วยไม่ได้ในการต่อสู้แบบนี้เลย เฟิงซีไม่ได้โจมตีหรือควบคุมพลังเซียนของนาง นางแค่ส่ายหัว ในขณะที่เหลียนเฉิงไปหลี่กำลังสับสน รอยประทับฝ่ามือขนาดใหญ่ก็เคลื่อนผ่านท้องฟ้าที่เปื้อนเลือด และตกลงมาที่เขา มันบดขยี้เขาจนล้มลงกับพื้นเหมือนกับการตบแมลงวัน ตุ้ม มีคูน้ำที่ยาวหลายร้อยเมตรปรากฏขึ้นบนพื้น เหลียนเฉิงไปหลี่นอนเหยียดยาวอยู่ด้านล่าง ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเลือด และเขาไม่สามารถลุกขึ้นยืนมาได้ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน